In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพอัลฮัมดุลิลละห์ ที่ช่วงเวลาของห้องสมุดพูดได้ ได้กลับมาพบกับ ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่จะได้พูดคุยกันในวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นประเด็นสำคัญ ที่เราอยู่ร่วมกัน ในการทำงานไม่ใช่อยู่ร่วมกันเฉยๆในรูปแบบของการที่ว่า ไป อยู่ให้มีจำนวนมากๆโดยที่ว่าไม่ได้ร่วมมือกัน หาเป็นเช่นนั้นไม่ เราเมื่ออยู่รวมตัวกันเนี่ยเราก็คือมีงานมีการในการที่จะทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในชุมชนของเรา แล้วก็ในสังคมของเรา ก็ที่เรียกกันง่ายๆก็คือการทำงานร่วมกัน ในรูปแบบของอัลอิสลาม การทำงานนี่นะครับมันหนีไม่พ้นจาก 2-3 ประการ ประการที่หนึ่งก็คือการที่เรามีองค์กร องค์กรก็คือจะเป็นในรูปแบบของ มัสยิด หรือของสมาคม หรือว่าชมรม หรือเราจะเรียกอย่างไรก็ตามนะครับ เราเรียกกันว่าองค์กร แต่ส่วนบุคลากรก็คือ ผู้ที่จะต้องเข้ามาร่วมมือกันในการทำหน้าที่บริหารในองค์กรนั้นเกิดความเจริญก้าวหน้าหรือเป็นไปตามที่ตั้งใจ และก็ส่วนประการที่3ก็คือ เราจะต้องมีความเข้าใจในการที่เราจะต้อง วางแผนงานเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จ แล้วก็เพื่อที่จะให้มีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพ ในการที่เราร่วมมือกัน ไม่ใช่เอากันที่ว่าสักแต่ทำอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงว่ามันจะมีผลได้ผลเสียอย่างไรก็เรียกกันง่ายๆว่าต้องมีการวางแผนให้ชัดเจน และในเมื่อวางแผนแล้วนี่แน่นอนเหลือเกินเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการจะต้องลงมือปฏิบัติ เมื่อลงมือปฏิบัติเราก็จะต้องมีในรูปแบบของการประเมิน ว่าที่ทำไปนั้นมันมีผลได้ผลเสียมากน้อยแค่ไหน มันเป็นเรื่องของการที่เราจะก้าวเดินต่อไปในแนวที่เราได้วางเอาไว้หรือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ในการที่จะทำงานต่อไป ตอนนี้เพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพมีประสิทธิผลในเรื่องของการที่เรารวมตัวกันที่จะทำงานให้กับโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับหลักการของอัลอิสลามที่เราจะต้องนำมาพูดคุยกันตรงนี้ก็คือ เราจะได้ตัวอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีบัญชา ให้ท่านนบีนั้นได้ปฏิบัติกับบรรดาซอฮาบะห์ในการร่วมงานกันอย่างไร ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ เพราะถ้ามิฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีแนวคิดในรูปแบบของการที่จะทำงานและรูปแบบการทำงานที่แตกต่างกันไปบางคนก็เพียงแต่คิดก็ไม่สามารถที่จะร่วมมือกันได้ก็เนื่องจากว่ามีแนวคิดที่แตกต่างกัน ถึงใครจะมีข้อคิดที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตามเรามาดูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้กล่าวไว้โดยที่ผ่านมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในรูปแบบที่ท่านนบีกับบรรดาซอฮาบะห์ทำงานร่วมกัน แน่นอนเหลือเกินการทำงานร่วมกันนั้นเราจะต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริง ที่เป็นแนวทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีความศรัทธานั้นก็คือ ที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูล เราจะเห็นได้จากครั้งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีแนวคิดหรือว่า ในรูปแบบของการที่จะทำงานนั้นที่แตกต่างกว่าบรรดาซอฮาบะห์ ก็พูดกันง่ายๆว่าบรรดาซอฮาบะห์กับท่านนบีก็มีความ คิดหรือความเข้าใจในรูปแบบของการทำงานนั้นที่แตกต่างกัน ในบางส่วนในบางเวลานะครับไม่ใช่ตลอด ในบางส่วนบางเวลานะครับ แล้วผลสุดท้ายแล้วท่านนบีของเราก็ได้ร่วมงานกับบรรดาซอฮาบะห์ต่อไป โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้นำเอาไว้ ครับตรงนี้แหละครับที่อยากจะขอฝากกับพวกเรานะครับที่ทำงานนามขององค์กรไม่ว่าจะเป็นมัสยิด ไม่ว่าจะเป็นสมาคมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของชมรมอย่างไรก็ตาม เราก็มาดูว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีคำสั่งหรือได้บอกให้กับท่านนบีมุฮัมมัดของเรา ได้ปฏิบัติตัวอย่างไรกับบรรดาซอฮาบะห์ที่อาจจะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของความเข้าใจนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อย่างนี้ ฟะบิมาเราะห์มะติมมินัลลอฮิลินตะละฮุมวะลากุนตะฟัซซันกอลีซัลกัลบ ลัมฟัดดู มินฮาวลิก เนื่องด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เจ้านั้นเป็นผู้ที่อ่อนโยนกับบรรดาพวกเขาคือบรรดาซอฮาบะห์ ก็ที่อัลลอฮ์บอกไว้ก็คือด้วยความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองที่เจ้าคือท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นผู้ที่มีความอ่อนโยน ให้มีความอ่อนโยนกับบรรดาซอฮาบะห์ ฉะนั้นในเมื่อมีปัญหาอะไรแล้วนี่ไม่ใช่ใช้ความแข็งก้าวหรือการเผชิญหน้าในการที่จะห้ามหันกันกับบุคคลที่ร่วมงานกันที่มีข้อ เข้าใจที่แตกต่างกันไม่ใช่เช่นนั้นก็คือประการสำคัญเราได้ความเข้าใจจากอายะห์นี้ก็คือ ท่านนบีมุฮัมมัดนั้นมีปัญหากับบรรดาซอฮาบะห์เรื่องความคิดอาจจะมีข้อแตกต่างกันก็ท่านนบีของเราก็มีแต่ความอ่อนโยนมีแต่ความอ่อนน้อม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวต่อไปว่า วะลากุนตะฟัซซันกอลีซัลกอล และถ้าหากว่าเจ้านั้นเป็นผู้ที่แข็งกระด้าง หัวใจที่ก้าวร้าวหรือแข็งกระด้างแล้วเป็นยังไง ลัมฟัดดูมินฮาวลิกพวกเขาเหล่านั้นก็จะออกห่างไปจากรอบๆท่าน ก็หมายความจะตีตัวออกห่าง จากท่านก็คือหมายความว่าอัลลอฮ์ได้บอกไว้เลยอัลลอฮ์บอกว่า ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์นะที่เจ้านั้นเป็นคนที่อ่อนน้อม คือหมายความว่าเป็นคนที่นิ่มนวลเป็นคนที่นอบน้อมต่อบรรดาซอฮาบะห์ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเจ้านั้นเป็นคนที่แข็งก้าวหรือแข็งกระด้าง หรือเป็นคนที่ก้าวร้าวอะไรมันจะเกิดขึ้นบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นก็จะตีตนออกห่าง นี่คือท่านคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับท่านนบีว่าอย่างนั้น ดังนั้น ท่านนบีจะต้องทำตัวอย่างไรกับบรรดาซอฮาบะห์ ตรงนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องนำมาเพื่อที่จะพิจารณาว่าเราทำงานกันทุกวันนี้กับผู้ร่วมงานนั้นเราปฏิบัติตัวกันอย่างไร นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกต่อไปนะครับถึงที่ว่าท่านนบีของเรานั้นจะต้องทำตัวกับบรรดาซอฮาบะห์ ที่มีความคิดที่จะมีข้อแตกต่างกันทำอย่างไรหนึ่ง ฟะฟุอันฮุม อัลลอฮ์บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดว่าเจ้าจงอภัยให้กับพวกเขา คือประการสำคัญเลยก็คือ ผู้ที่ร่วมงานกับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีข้อผิดพลาดในรูปแบบมีความเข้าใจผิดคิดอะไรไปในรูปแบบที่ไม่ตรงกับท่านนบีแล้วก็มีความคิดที่อาจจะไม่ถูกต้องนัก แล้วผลสุดท้ายแล้วอัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีนี้ได้อภัยให้กับพวกเหล่านั้น ฉะนั้นคนที่จะมาร่วมงานกับเรานั้นน่ะ ก็สำคัญที่สุดเลยเมื่อเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่ มีการกระทำอะไรกับเรามีการทำอะไรไม่ดีกับเราไว้ เวลาจะร่วมงานกันเราก็ต้องอภัยให้ถ้าเราคิดว่าใครที่มาร่วมงานกับเรานั้นคนที่เคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับเราอะไรมันกับเราเราไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องเลยไม่ใช่ ตรงนี้เราดูท่านนบีมุฮัมมัดของเราเนี่ยอัลลอฮ์สั่งว่า ก็ให้อยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ทำงานกับบรรดาซอฮาบะห์โดยการที่ว่าประการสำคัญเลยคือขั้นแรกเลยก็คือให้อภัยให้เขาคือบรรดาซอฮาบะห์ ฉะนั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้รับการอภัยจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของความคิดที่ ไม่ตรงกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือประการที่หนึ่งตัวท่านนบีก็ให้อภัยเหมือนคนที่จะมาร่วมงานกับเรานี่เขาเคยทำอะไรกับเราไว้เราก็อภัยให้เขา ประการที่สองวัสตัฆฟิรละฮุมและขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเขาด้วย ก็หมายความว่าเขาเป็นคนที่ว่าอาจจะผิดพลาดในเรื่องใดก็ตามที่ทำผิด จะถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษเราก็จะต้องเป็นผู้ที่ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺให้อภัยให้กับผู้ที่จะมาร่วมงานกับเราเนี่ยตรงนี้สำคัญทำไมถึงเป็นเช่นนี้ถ้าเรามองในแง่ของ จิตวิทยาเนี่ยจะทำให้ผู้ที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยมีความรักเรา และมีความซึ้งใจกับเราว่า เขาเคยทำผิดกับเราเขาเคยที่ฝ่าฝืนทำสิ่งที่ไม่ดีไว้เราก็ยังอภัยให้แล้วก็เราก็ยังขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ได้อภัยให้เขาด้วยเขาก็มีความรักความลึกซึ้งในแง่ของการจะทำงานร่วมกันความซึ้งใจนะครับในเรื่องนี้สำคัญนะครับนี่คือสองประการแล้ว หนึ่งขออภัยหนึ่งอภัยให้กับเขาผู้ที่มาร่วมงาน ฉะนั้นใครก็ตามที่จะมาร่วมงานกับเราเราอภัยเขาแต่เขาทำอะไรไม่ดีกับเราประการที่สองก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ขออภัยจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยให้กับผู้ที่มาร่วมงานกับเรานี้ด้วยนะครับนี่คือประการที่สอง ส่วนประการที่สาม ซึ่งเป็นส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือวะชาวิรฮุมฟิลอัมรีและเจ้าจงปรึกษาหารือกับพวกเขาในกิจการงาน แสดงว่างานที่จะทำนี่ขอให้อัลลอฮ์ให้ท่านนบีเนี่ยได้ปรึกษาหารือกับเหล่าซอฮาบะห์ การที่ ปรึกษาหารือกันนี่นะครับทั้งที่ท่านนบีของเราเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยท่านนบีเราก็ได้รับวะฮีโองการจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันในรูปแบบของการอยู่ร่วมกันในรูปแบบของการปกครองแล้วการปรึกษาหารือกันนี่ถือว่าเป็นการกระจายอำนาจ ให้แต่ละคนมีส่วนร่วม เพราะว่าถ้าเราไม่ให้มีการปรึกษาหารือกันเรา ทั้งที่ปรึกษากันแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าจะต้องลงเอยกันอย่างนี้แต่ในแง่ของการทำงานร่วมกันนั้นเราก็จะต้อง ให้เขานี่ได้มีการแสดงออกหรือว่าปรึกษาหารือกับเขาว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรเรื่องนี้ควรจะทำอย่างไร เพราะการปรึกษาหารือกันเนี่ยจะทำให้เรานี่ได้รู้ซึ้งถึงความรู้ความเข้าใจของผู้ที่ร่วมงานกับเราด้วย เรามีเพื่อนร่วมงานอยู่10คนแต่ใน10คนนี้เราอาจจะไม่ทราบว่าแต่ละคนมีความรู้เรื่องอะไรแต่ในเมื่อว่าเราปรึกษาหารือเขาเนี่ยเขาก็จะแสดงออกมาในสิ่งที่เขามีความรู้ในสิ่งที่เขาถนัดในสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติมาหรือในสิ่งที่ก็พูดกันง่ายๆว่ามีประสบการณ์มา เขาก็จะแสดงออกอย่างชัดเจนและในเมื่อเขาแสดงออกแล้วนี่เขาก็จะมีส่วนร่วมในงานที่เราจะกระทำด้วยก็จะต้องปรึกษาหารือกันและการปรึกษาหารือนี่นะครับ ก็อยากจะขอฝากว่ารูปแบบของการปรึกษาหารือนี่ก็ขอให้ปรึกษาหารือ กับผู้ที่มีความถนัดในเรื่องนั้นๆก็มันก็จะเกิดผลดี เราจะ ปลูกสร้างมัสยิด เราก็ควรจะปรึกษาหารือกันกับสถาปนิกวิศวกร แล้วก็ส่วนสำคัญที่จะต้องปรึกษาเช่นอย่างเรื่องของงบประมาณเช่นในเรื่องของความสวยงามรูปแบบอะไรแล้วก็ติดต่อสถาปนิกติดต่อ วิศวกรอะไรต่างเพื่อที่จะให้ออกแบบและคำนวณอะไรมาให้มันชัดเจนเราปรึกษาหรือให้ตรงกับเรื่องที่เราจะทำนะครับอันนี้ก็เป็นการปรึกษาหรือที่เป็นไปตามข้อเท็จจริง นี่แหละครับคือประการที่3นี้จะต้องปรึกษาหรือกันเราทำงานร่วมกันเป็นส่วนสำคัญเป็นการเหมือนกับเป็นการกระจายอำนาจให้แต่ละคนมีส่วนร่วม อันนี้ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับท่านนบีว่าอย่างไรต่อไป บอกในเมื่อว่าหนึ่ง ท่านนบีของเราได้อภัยให้กับซอฮาบะห์และขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยโทษให้กับบรรดาซอฮาบะห์ สามแล้วก็ปรึกษาหรือกับบรรดาซอฮาบะห์ และในเมื่อได้สามประการนี้แล้วอัลลอฮ์บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดว่าฟาอิซาอาซัมตะฟะตะวักกัลอัลลอฮ์ ในเมื่อเจ้ามั่นใจแล้วเจ้าก็จงมอบหมายอย่างอัลลอฮ์ คนเราเนี่ยครับ ถ้าหากว่าปรึกษาหรือกันแล้วเนี่ยมาถึงขั้นปรึกษาหรือกันแล้วเนี่ย เราก็ลงมือทำตรงนี้โดยการมอบหมายอย่างอัลลอฮ์ แต่คนเราจะต้องมั่นใจด้วยการปรึกษาหรือว่าศึกษาหาข้อเท็จจริง ถ้าอยู่ๆก็มั่นใจไอ้ที่เขาเรียกตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเดาเอาเฉยๆ แต่ถ้าหากว่าจะพูดตามความเป็นจริงก็เราปรึกษาหรือกันสอบถามคนนั้นคนนี้ใครที่มีความรู้แต่ละเรื่องเรื่องนั้นเรื่องนี้ปรึกษาหรือกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เกิดความมั่นใจ พอปรึกษาใครก็ว่าเป็นแบบนี้ใครก็ว่าเป็นแบบนี้ในเมื่อว่ามันเห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเกิดความมั่นใจก็มอบหมายอย่างร้อนลงมือทำนี่แหละครับในเมื่อลงมือทำแล้วเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จนี่ก็เป็นเรื่องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีหน้าที่ทำและเราก็ทำตามขั้นตอนแล้ว เพราะว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุตะวักกิลีนแท้จริงอัลเลาะห์นั้นทรงรักบรรดาผู้ที่มอบหมาย คำว่ามอบหมายอย่างอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่นะครับอยากจะขอฝากกับพวกเราว่าขอให้เราได้ดำเนินการตามขั้นตอนตามรูปแบบชัดเจนและก่อนและมอบหมายอย่างเราเหมือนกับเรามีรถอยู่คันหนึ่ง จะหายหรือไม่หายเรามอบหมายอย่างอัลลอฮ์ เรานอนบนบ้านรถเราก็จอดอยู่ใต้ถุนบ้าน แต่ในขณะเดียวกันก่อนจากที่เราจะมอบหมายอย่างอัลลอฮ์เราทำตามขั้นตอนไหม เราได้ถอยรถเราเข้า ที่เรียบร้อยไหมแล้วก็ ปิดประตูรั้วหรือว่าทำอะไรให้มันเรียบร้อยตามความมั่นใจของเราว่าก็คงขโมยก็คงจะเอาไปยากเมื่อมั่นใจอย่างนี้แล้วเราก็มอบหมายอย่างอัลลอฮ์ส่วนมันจะหายหรือไม่หายนี่เราก็หมดหน้าที่ของเราเราหน้าที่ของเราก็คือป้องกันอย่างดีที่สุดเหมือนอย่างกับเราเลี้ยงสัตว์ นะครับเลี้ยงสัตว์ไว้ตัวหรือสองตัวเนี่ย เราก็ผูกให้มันดีผูกให้มันแน่นแล้วก็กั้นคอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้นไปนอนบนบ้านส่วน สัตว์ของเราก็อยู่ใต้ถุนบ้านหรืออยู่ในคอกของมันเราก็มอบหมายอย่างอัลลอฮ์อย่างนี้ถือเป็นการมอบหมายตามขั้นตอน ไม่ใช่อยู่ๆก็ปล่อยออกไปกลางไร่กลางนากลางทุ่งแล้วก็บอกว่าจะหายหรือไม่หายก็มอบหมายอย่างอัลลอฮ์ลักษณะเช่นนี้เขาเรียกคนที่ ไม่ได้มอบหมายต่ออัลลอฮ์เรียกคนปล่อยปละละเลยต่อหน้าที่ ปล่อยปละละเลยต่อหน้าที่ก็คือไม่ได้ทำหน้าที่ให้สุดความสามารถซะก่อน เหมือนกับเราเลี้ยงลูกพี่น้องทั้งหลาย เลี้ยงลูกวันนี้ลูกจะ มีอาหารรับประทานจะไปโรงเรียนมีเงินไปหรือไม่มีเงินไปตื่นเช้ามืดมาเราก็บอกว่าเรามอบหมายอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ให้ได้ไปโรงเรียนก็ได้ไปถ้าอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไปอัลลอฮ์ให้ได้กินข้าวก็ได้กินอัลลอฮ์ไม่ให้ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินอย่างนี้โดยที่เราไม่ได้หาเลยเรานอนอยู่เฉยๆอย่างนี้เขาเรียกคนละทิ้งหน้าที่ คนละทิ้งหน้าที่คือคนไม่มีอามานะห์อันนี้คนนี้เกิดโทษนะครับมีบาปคือไม่ทำหน้าที่ฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่นั้นก็คือทำให้สุดความสามารถแล้วก็มอบหมายอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดนะครับกี่ขั้นตอนครับเนี่ยกว่าจะมาถึงขั้นตอนที่ว่ามั่นใจเนี่ยครับมีการปรึกษาหารือกันมีขออภัยโทษจากอัลลอฮ์มีการอภัยโทษให้กับผู้ที่มาทำไม่ดีกับเรา พอหนสุดท้ายแล้วมาถึงขั้นตอนที่ว่ามั่นใจ และถึงจะมอบหมายอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับเราทำอะไรสักอย่างว่ามั่นใจมันเป็นไปได้เนี่ยมอบหมายอย่างอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์จะให้เป็นไปไม่ได้ ก็เป็นเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละถือว่าเรานี่ทำหน้าที่จนสุดความสามารถแล้ว ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ผมก็อยากจะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายเพิ่มเติมก็คือว่า เราจะต้องเป็นคนที่จริงจังและสำรวจดูในหน้าที่ของเราซะก่อน นะครับหน้าที่ของเรามีมากน้อยแค่ไหนเราขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของเราอะไรบ้าง ถ้าหน้าที่ของเราครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนั่นก็คือมอบเราก็คอยมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่หน้าที่เรายังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ว่าเราจะต้องออกไปทำงานเราทำงานสัปดาห์ละ5วันสัปดาห์ละ5วันนี้วันหนึ่งได้ประมาณ500บาทหรือ 1,000 บาทมาเลี้ยงลูก3คนภรรยา1คนเป็น4คนเนี่ยเราก็ทำอยู่อย่างนี้ เราก็สุดความสามารถของเราแล้วได้แค่นี้อันนี้เราก็มอบหมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ในเมื่อว่าเช้ามาเราก็นอนเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแทนที่ลูกภรรยาจะได้รับเงินรับทองหรือว่าซื้ออาหารการกินก็ไม่ได้เนื่องจากเราไม่ทำงานและเราก็บอกว่าเรามอบหมายอย่างอัลลอฮ์อันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ละทิ้งหน้าที่นะครับฉะนั้นจึงขอฝากกับท่านทั้งหลายว่าเราจะต้องเป็นคนที่ทำงานร่วมกัน ในรูปแบบของอัลอิสลามอย่างชัดเจนนะครับและเราก็จะเป็นผู้ที่ สามารถในการที่จะไปตอบคำถามต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ได้ในทุกรูปแบบที่เรามีหน้าที่ปฏิบัติในโลกดุนยานี้และเราก็ไปตอบคำถามของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์แล้วก็อินชาอัลลอฮ์เราก็คงจะเป็นผู้ที่รอดพ้นจากไฟนรกนะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.